The Truth เจาะลึกจริง
เจาะลึกจริงวันนี้ค่ะจะมาแฉสันดานม็อบสามกีบกลัวการลงประชามติเก่งแต่ใช้โรบอทปั่นกระแสเป็นเครื่องมือหลอกลวงประชาชน สำหรับพวกม็อบสามกีบและแนวร่วมทั้งหลายนำสิ่งที่ยกมาเป็นข้ออ้างในการเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยตลอดก็คือการเรียกร้องหาความเป็นประชาธิปไตยส่วนบรรดานักการเมืองทั้งหลายก็อ้างว่าตัวเองได้รับเลือกตั้งมาจากประชาชนทั้งสองพวกนี้ มาขมวดปมมีข้อสรุปว่าตัวเองนี่แหละคือผู้ที่ยืนหยัดในหลักการประชาธิปไตยเป็นนักประชาธิปไตยเป็นตัวแทนของประชาชนขอบอกไว้เลยว่าไม่ใช่ของจริงเพราะพวกนี้กลัวเรื่องประชามติทั้งที่เรื่องประชามตินั้นเป็นเรื่องที่แสดงออกถึงความต้องการของประชาชนโดยตรง วันนี้สถานการณ์บ้านเมืองเราเดินเข้าสู่การทำประชามติกันอีกครั้งจากกรณีของการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งบรรดาม็อบสามกีบแนวร่วมพวกแอบข้างหลังและบรรดานักการเมืองทั้งหลายที่อยากจะแก้กันเหลือเกินภายใต้ข้ออ้างรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญนี้ไม่เป็นประชาธิปไตยต้องการแก้เพื่อประโยชน์ประชาชนซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่ปฏิรูปการเมืองเพราะพรรคการเมืองจะได้ผู้สมัครสสเขตจะต้องทำ primary vote พรรคการเมืองจะได้สส party list ก็ต้องทำ primary vote จากสมาชิก การจะทำ primary vote ได้นั้นหมายความว่าพรรคการเมืองจะต้องสร้างสาขาพรรคของตัวเองให้แข็งแรงในแต่ละพื้นที่มันก็จะทำให้เกิดการพัฒนาทางประชาธิปไตยอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เพราะการเลือกตั้งด้วยการหาตัวแทนด้วยระบบ primary vote นี้อยู่ในระบบการเลือกตั้งที่ใช้บัตรใบเดียวการใช้บัตรใบเดียวก็จะทำให้นักการเมืองต้องไปจัดตั้งสาขาพรรคที่มีประชาชนพื้นฐานมวลชนจริงๆและที่สำคัญผู้สมัครที่อยากจะลงแข่งขันไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องต่อไปก็จะไม่ได้เพราะคนที่อยากจะแข่ง แต่ก่อนก็ต้องไปก้มกราบผู้ที่มีอำนาจในพรรค หรือเจ้าของพรรคแบบทักษิณชินวัตรแต่ต่อไปไม่ต้องเพราะจะลงพรรคนี้เชื่อมั่นในอุดมการณ์นั่นแสดงว่าพรรคจะต้องมีอุดมการณ์คนอยากเข้าร่วมอุดมการณ์อยากลงสมัครสสก็ลง ไป primary vote ไปสมัครสมาชิกและไปหาสมาชิกในพื้นที่คนที่อยากลงปาร์ตี้ลิสต์ก็สมัครสมาชิกแล้วก็สร้างบทบาทของตัวเองในระดับประเทศให้บรรดาสมาชิกทั้งประเทศเห็นเพื่อที่จะโหวตตัวเองให้ได้ลงสส กระบวนการการกระทำแบบนี้จะทำให้ผู้ที่มีอำนาจในพรรคสูญเสียอำนาจไปและสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ถ้าพรรคการเมืองทุกพรรคร่วมกันทำแบบนี้หมดประชาชนในพื้นที่จะมีความหมายหรือ จากเมื่อก่อนเลือกตั้งเสร็จ 4 ปีหายหัวไปเลย เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว ทุกคนจะมาลงหาเสียงเพื่อที่จะให้เลือกตัวเองในตอนที่ primary vote การเมืองในระดับท้องถิ่นก็จะตื่นตัวจะมีความคึกคักมากขึ้น ประชาชนจะรู้สึกมีส่วนร่วมและการเลือกตั้งด้วยบัตรใบเดียว จะทำให้กลไกของประชาชนที่ผ่านระบบ primary vote เป็นเสียงที่สะท้อนออกมาจริงทั่วทั้งประเทศ นักการเมืองเก่าที่ปัจจุบันนี้อยู่ในสภาอายุ 50-60 ปีขึ้นไป อยู่มาไม่รู้กี่สิบสมัย อวดอ้างตัวเองทั้งๆที่ความจริงล้าหลังอยู่ในกระบวนการของการทุจริตคอร์รัปชันมาโดยตลอด รัฐธรรมนูญฉบับนี้ห้ามบรรดาสสทั้งหลายไปยุ่งกับงบประมาณ นี่เป็นความไม่พอใจตัดเส้นทางการทำมาหากิน ไม่นับกระบวนการกฎหมายอื่นๆที่อยากจะแก้ใจจะขาด นี่คือความจริงที่เป็นอยู่ต้องเดินหน้าด้วยประชามติตามที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง แต่พวกนี้ก็ไม่พอใจ กลับไปย้อนดูการลงประชามติในครั้งที่ผ่านมา ซึ่งเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมปี 2559 วันที่ 7 สิงหาคม ประชาชนคนไทยออกมาลงมติ ตอนนั้นมีผู้ใช้สิทธิ์ทั้งสิ้น 50 ล้านคนมาใช้สิทธิ์ 29 ล้าน7แสน คิดเป็นร้อยละ 59.40 บัตรดี 28 ล้าน บัตรเสีย 9 แสน ก็ปรากฏค่ะว่ามีผู้เห็นชอบ 16 ล้าน8แสน ไม่เห็นชอบ 10 ล้าน ก็ทิ้งห่างกัน 6 ล้านเสียง แน่นอนค่ะว่าพอรัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกมา บรรดาพวกที่อัดอั้นตันใจก็ว่าทหารเผด็จการ พวกอีแอบพวกสามกีบ ก็มีองค์กรที่เรียกตัวเองว่าไอลอซึ่งเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนมาด้วย เขาบอกว่าที่แพ้มันก็มีเหตุผล 10 อย่าง เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้อ้างความชอบธรรมไม่ได้ คือ 1. ตัวร่างที่ใช้ถามความเห็นมาจากคสช. 100% 2. คสช.ออกพรบประชามติจำกัดการแสดงความเห็นโทษสูงสุด 10 ปี 3. คสช.ใช้อำนาจคุมสื่อห้ามกิจกรรมการเมือง 4. เวทีเสวนาห้ามจัดกิจกรรมสาธารณะถูกปิด 5. ไม่แจกร่างรัฐธรรมนูญแจกแต่เอกสารชวนเชื่อ 6. กลไกของรัฐใช้นำเสนอแต่ข้อดีของร่างรัฐธรรมนูญ 7. การประชาสัมพันธ์ไม่ทั่วถึง 8. คำถามพ่วงเขียนมาเองให้อ่านไม่เข้าใจ 9. หลายคนบอยคอตไม่ไปลงคะแนน 10. ไม่มีทางเดินต่อหากประชาชนไม่เห็นชอบให้คสช.ครองอำนาจ เหตุผลทั้ง 10 ข้อดูถูกประชาชนคิดว่าประชาชนมาลงประชามติแบบมั่วๆที่ชนะมา 6 ล้าน หาว่าประชาชนมั่ว แต่เวลาจะทำอะไรกันก็อ้างประชาชนอ้างประชาธิปไตย นี่คือสันดานของคนพวกนี้ มาครั้งนี้ก็เสนอร่างรัฐธรรมนูญ 7 ร่าง ผ่านความเห็นชอบ 2 ร่าง เขาเรียกว่าประนีประนอม แต่อัดอั้นตันใจกับนายกนิดหน่อยว่าเป็นหัวหน้าคณะคสช.ที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาคณะผู้ร่างมาจากคสช.แต่ทำไมไปเห็นชอบให้แก้รัฐธรรมนูญได้ถ้าแก้ได้ก็แสดงว่านายกลุงตู่ทำมาหรือให้คณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญร่างไม่ได้เรื่องเช่นนั้นหรือทั้งที่ความเป็นจริงก็เป็นร่างรัฐธรรมนูญที่ดีนายกลุงตู่ควรจะออกมายืนหยัดแต่ติดกับเรื่องการเมืองเข้าสู่วงจรอุบาทจึงทำให้ร่างที่ผ่านประชามติมี2ร่างก็คือร่างของพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งผ่านความเห็นชอบไป647 เสียงไม่รับหลักการ17 เสียงงดออกเสียง55 เสียงกับของพรรคร่วมฝ่ายค้านรับหลักการ576 เสียงไม่รับ21 เสียงงดออกเสียง123 เสียง นี่เป็นการร่วมมือกันของนักการเมืองรุ่นเก่ารุ่นที่เห็นแต่ประโยชน์ตัวเองทั้งพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคร่วมฝ่ายค้านพวกนี้ก็อยากจะแก้เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ปราบโกงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ปฏิรูปการเมืองให้พวกนักการเมืองทั้งหลายที่ครองอำนาจอยู่ทั้งในพรรคและเข้ามาเสวยอำนาจในตำแหน่งคณะรัฐบาลถูกจำกัดสิทธิ์เพราะประชาชนมีสิทธิ์ที่จะวินิจฉัยไตร่ตรองอย่างละเอียดมากยิ่งขึ้น จนได้ข้อสรุปว่าสภาผ่านวาระ1และวาระ2มาแล้วให้ตั้งสสรได้เลือกสสรโดยตรงแน่นอนว่าทำให้นายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภากับนายไพบูลย์นิติตะวันสสพรรคพลังประชารัฐยื่นหนังสือถามตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเหตุผลก็ชัดเจนข้ออ้างของสมชายกับไพบูลย์ก็คือรัฐธรรมนูญปี 2560 ไม่ได้กำหนดให้รัฐสภามีอำนาจจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่การเสนอการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จึงเป็นปัญหาว่ากระทำได้หรือไม่ช่องทางการส่งศาลรัฐธรรมนูญโดยรัฐสภาตามมาตรา 210 วงเล็บ 2 เป็นการเปิดให้รัฐสภามีส่วนร่วมและอยากให้มีการพิจารณารับหลักการร่างรัฐธรรมนูญในวาระหนึ่งไปก่อนแล้วค่อยให้รัฐสภาพิจารณาในเรื่องของการส่งศาลรัฐธรรมนูญแต่ประเด็นนี้ประธานรัฐสภานายชวนหลีกภัยก็ถือว่าเป็นนักการเมืองรุ่นเก่าคนหนึ่งท่านอาจจะแก้เหมือนกับคนอื่นๆนักการเมืองอื่นๆก็บอกว่าต้องโหวตวาระ3แต่เรื่องนี้ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ได้วินิจฉัยชัดเจนแต่ประเด็นก็ยังแตกเป็นสองทางว่าต้องโหวตวาระ3ให้ได้อีกฝ่ายก็บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่าให้ทำประชามติ ประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก็คือรัฐสภามีอำนาจหน้าที่ในการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้ แต่ต้องให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญได้ลงประชามติเสียก่อนว่าประชาชนประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ และเมื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้ว ลงประชามติอีกครั้ง ก็แปลว่าให้ลงประชามติ2ครั้ง ถ้าจะให้แก้ทั้งฉบับก็คือคำถามง่ายๆว่าประชาชนอยากให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โดยมีสสรที่ผ่านการเลือกตั้งมาทั้งประเทศหรือไม่ ที่ยากนั้นก็เพราะรู้ว่ายังไงก็แพ้ ถ้าประชาชนเห็นชอบก็มาจัดตั้งสสร สสรร่างแล้วต้องให้รัฐสภาเห็นชอบ เพราะรัฐสภามีหน้าที่ไม่ใช่ว่าสสรมาจากประชาชนโดยตรง ร่างเสร็จแล้วเสร็จตามนั้นเลย ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการของรัฐสภาอีกครั้ง จากนั้นก็มาลงประชามติที่ประชาชนสามารถแสดงออกได้ และผู้นักการเมืองม็อบสามกีบที่อ้างประชาชนอ้างประชาธิปไตยต้องยอมรับเสียที ปิยบุตรแสงกนกกุลก็ออกมาแดกดันว่าในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญช่วยยืนยันว่าประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ ขนาดยกเลิกรัฐธรรมนูญได้ทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้ ดังนั้นประชาชนก็ย่อมยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญได้เช่นกัน แต่ศาลรัฐธรรมนูญมาจากรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ องค์กรทุกองค์กรกฎหมายทุกฉบับจะต้องดำเนินการตามรัฐธรรมนูญแปลกแยกไม่ได้ ตั้งขึ้นมาเองไม่ได้ อยากจะไม่มีศาลรัฐธรรมนูญปิยบุตร ก็ไปรณรงค์ตั้งสสรเอาเองว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ต้องมีแล้ว แต่การมีศาลรัฐธรรมนูญลดแรงปะทะกลุ่มคนต่างๆในสังคมไม่มีตัวชี้ขาด ประชาชนฝั่งที่สนับสนุนสถาบันพระมหากษัตริย์จงรักภักดีก็ออกมาเล่นงานพวกสามกีบนานแล้ว และพวกนี้คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ ซึ่งก็ไม่จริงอีกฝั่งหนึ่งเยอะกว่า จึงท้าทายอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะปิยบุตรออกมานำเองเสียที เด็กๆลูกศิษย์ติดคุกกันระนาวจะกลัวอะไรลี้ภัยกลับประเทศเมียกลับประเทศฝรั่งเศสได้อย่างสบาย แต่ก็ยังขี้ขลาด เพราะสิ่งที่พวกนี้สร้างขึ้นมาจากการโกหกทั้งสิ้น ไม่มีอะไรจริง หลอกตัวเองผ่านโลกโซเชียล หลอกประชาชน เช่นเยาวชนปลดแอก เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา ตอนที่เยาวชนปลดแอกจัดชุมนุมขึ้น แฮชแท็ก ถูกสร้างขึ้นมา มีคนรีทวิตไป 10 ล้านคน แล้วจะกลัวอะไรถ้าผู้คนเห็นด้วย แต่ความจริงนั้นไม่ใช่ นั่นก็คือการหลอกลวงชาวบ้าน จนหลอกตัวเองไปด้วยคิดว่าคนทั้งประเทศสนับสนุน ทั้งนี้ค่ะซุปเปอร์โพลได้ทำการสำรวจหัวข้อรีทวิตเรื่องหยุดคุกคามประชาชน กระจายไปอย่างทะลุทะลวงผ่านการปั่นตัวเลขแฮชแท็กปรากฏว่า 8 ล้านกว่าที่ถูกปั่นมาจากต่างประเทศ ในประเทศมีเพียง 148,034 คน อีก 8 ล้านมาจากโรบอทที่อยู่ต่างประเทศ หลอกประชาชนว่ามีคนสนับสนุนเยอะ ท้ายสุดก็เชื่อไปเองด้วยว่ามีคนสนับสนุนตัวเอง เลยมั่นใจว่าการต่อสู้ของเขาจะชนะ วันนี้เห็นแล้วไง เป็นอย่างไร นี่แหละสันดานพวกม็อบสามกีบ
The Truth เจาะลึกจริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย